ปีนี้ก็เป็นปีที่ 70 นะคะของสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย คุณอิสราอมันตกุลเป็นนายกสมาคมนักข่าวคนแรก เป็นผู้ที่ทำงานโดยใช้วิจารณญาณในการทำข่าวแบบมีจริยธรรมแห่งวิชาชีพ นั่นคือตัวอย่างของคนที่ทำงานข่าวทุกคนที่ควรที่จะนำมาเป็นแบบแผนนะคะ
สมาคมนักข่าวจัดงาน TJA Dinner Talk เนื่องในโอกาสครบรอบ 70 ปี สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย น้อมรำลึกถึงคุณอิสระอมันตกุล นายกสมาคมนักข่าวคนแรก โดยมีคุณนรินีเรืองหนู นายกสมาคมนักข่าวขึ้นกล่าวที่มาของการจัดงานในวันนี้
เราขอน้อมรำลึกถึงคุณอิสราอมันตกุล นายกสมาคมนักข่าวคนแรกนะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความมุ่งมั่นในการทำหน้าที่สื่ออย่างมีจริยธรรม เราจะสืบสานเจตนารมณ์ของท่านต่อไปค่ะ
นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากคุณภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ Thailand vs Globe โอกาสและความท้าทายในภูมิทัศน์ของโลกอีกด้วย
เรากำลังเผชิญกับวิกฤตใหม่หลายรูปแบบที่ต้องยอมรับว่าประชาชนจำนวนมากยังตามไม่ทันกับความท้าทายเหล่านี้ สื่อเป็นที่ยอมรับของสังคม และมีบทบาทหน้าที่ สามารถชี้นำสังคมได้ ผมอยากเห็นสื่อมวลชนไทยทำหน้าที่ในการเสนอความจริงให้มากที่สุด ถ้าจะมีความเห็นให้แสดงให้ชัดนั่นว่านั่นเป็นความเห็น ไม่ใช่ปะปนลงไปในข้อเท็จจริง อันนี้ผมอยากกราบเรียนความเห็นของผมนะที่
และไฮไลท์ของงานวันนี้ครับคือการมอบรางวัลประกวดข่าวทั้ง 5 รายการได้แก่ ข่าวอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมดีเด่น ของชมรมนักข่าวสิ่งแวดล้อม รวมทั้งรางวัลอิสราอมันตกุล ประเภทข่าวและภาพข่าวออนไลน์และหนังสือพิมพ์ยอดเยี่ยม
สำหรับรางวัลยอดเยี่ยมที่ได้รับอาจไม่ได้พิสูจน์ว่า เราทำงานเก่งหรือว่าทำงานดีกว่าใครครับ ทุกการกดชัตเตอร์ของช่างภาพข่าวการ บันทึกประวัติศาสตร์ครับนำเสนอสู่ประชาชนผู้รับสารครับ ภูมิใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการบันทึกเหตุการณ์ของบ้านเมืองนี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณฮะยินดีด้วยนะครับ
ก็ยินดีกับผู้ได้รับรางวัลทุกท่านนะคะ ทั้งภาพและก็ข่าวยอดเยี่ยม รางวัลอิสราอมันตกุล แล้วก็ข่าวสิ่งแวดล้อมนะคะ พยายามที่จะรังสรรค์ผลงานดีๆออกมา แล้วก็จนได้รับความสำเร็จวันนี้ที่มีประกาศรางวัลนะคะ
ขอบคุณนะครับท่านรองนายกภูมิธรรมเวชยชัยนะครับที่ให้เกียรติมาเป็นองค์ปาฐกในงานวันนี้นะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับที่มากันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งเหมือนเดิมทุกปีนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนสื่อมวลชนนะครับ ทั้งในส่วนกลางและภูมิภาคนะครับ แล้วก็ยินดีด้วยกับทุกรางวัลนะครับ ของเพื่อนๆสื่อมวลชน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงาน สู้กันต่อไปในวิชาชีพนักข่าวนะครับ
หลายสิบปีมาแล้วนะครับที่วันนักข่าวเนี่ยคือวันที่ พวกเราได้หยุดพัก1วันกันเสียที ต้องใช้คำนั้นเพราะเราไม่เคยหยุดเลยเขาหยุดหมดเลยจริงๆนะครับเราก็มานั่งพูดคุยกันสังสรรค์กัน นี่เวลามันเปลี่ยนไปการแข่งขันมันสูงขึ้น มันก็เริ่มไม่หยุด จนกระทั่งถึงปัจจุบันไม่หยุดละ 365 วันจริงๆ เพียงแต่ว่าเรายังให้ความสำคัญของวันนักข่าว